สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ 10 ข้อเคล็ดลับ อาถรรพ์คนลายมือกากบาท ต้องทำ พ้นคืนนี้พลิกชีวิต รวยเป็นเศรษฐีร้อยล้าน เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ในวันนี้ ขอฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ถ้าหากพร้อมกันแล้ว เราไปรับฟังพร้อมๆ กันเลยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงอำนาจวาสนาของคนลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือ บอกได้เลยค่ะว่า ไม่ธรรมดาจริงๆ ถ้าท่านรู้วิธีเคล็ดลับ พ้นคืนนี้ไป ตัวท่านเองจะรวยเป็นเศรษฐี รับทรัพย์ รวยโชค อำนาจวาสนา บารมีแรงมาก คนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือของท่านนั้นจะกระทำหรือการที่ท่านจะคิดอะไร ก็ล้วนแต่มีพลังอำนาจทั้งนั้น ถ้าท่านทั้งหลายตั้งหลักวางตัวให้เป็นสำหรับอาถรรพ์กากบาทแล้ว ท่านจะพลิกชีวิต พลิกเป็นคนที่มีอำนาจ ที่มีความสุข มีพลังหนักแน่น ทุกสิ่งทุกอย่างจะเหมือนท่านได้จับได้วางเอาไว้ พอจะพูดถึงอะไรออกไป จะทำอะไร คนจะรู้สึกว่ามันตึง ติดคนลายมือกากบาทก็เช่นเดียวกัน มาดูเลยค่ะ เขาว่ากันว่ามี 10 ข้อที่กากบาทต้องทำ พ้นคืนนี้ไป ร่ำรวยแน่นอนค่ะ ข้อที่ 1 คนลายมือกากบาทตรงกลางหัวใจ รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า สัมผัสอะไรบางอย่าง เขาเรียกว่าสัมผัสที่ 6 รู้เหตุการณ์ล่วงหน้า อาถรรพ์กากบาทตรงกลางฝ่ามือ สัมผัสอะไรบางอย่าง ถึงท่านบอกว่าท่านเคยมาสถานที่แห่งนี้มาก่อน ท่านเคยเห็นภาพเหล่านี้มาก่อน ข้อที่ 1 เป้าหมายเป็นจุดที่สำคัญ พลังอำนาจบารมีขึ้นกับคนลายมือกากบาททุกสิ่งทุกอย่าง มันมีที่มาที่ไป ฝังลึกภายในความฝันของท่าน ภายในจิตใจของท่านอยู่แล้วค่ะ ท่านควรจะต้องดึงพลังเป้าหมาย ภายในความฝันของท่านออกมา สิ่งเหล่านี้ฟังดูอาจจะไม่เข้าใจ แต่สำหรับคนลายมือกากบาท ท่านสามารถสัมผัสได้อยู่แล้ว ความฝัน ความสามารถ บอกเหตุการณ์ล่วงหน้า ในเมื่อท่านรู้ว่าเหตุการณ์ล่วงหน้าเป็นอย่างไร ท่านตั้งใจ ตั้งจิตให้มั่นดูว่าสิ่งที่ท่านกำลังทำนั้นถูกหรือผิด ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงาน การเงิน หรือเลขเสี่ยงโชค เสี่ยงลาภ ถ้ามันผิดก็หยุดเอา แต่ถ้าถูกและมันมีสัมผัสอะไรบางอย่าง สิ่งเหล่านี้ท่านทำแล้วจะประสบความสำเร็จ จะมีภาพตัวตนให้เห็นในอนาคตชัดเจน ส่วนเป้าหมายของท่านเกิดขึ้น ตั้งจิตใจมั่น ใช้พลังงานเหล่านี้เป็นการผลักดันให้ท่านประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ แต่ถ้าท่านรู้สึกว่ามันมีพลัง รู้สึกว่าไม่มีแรง ไม่มีอำนาจ รู้สึกไม่ฮึกเหิม แน่นอน สุดท้ายชีวิตของท่านก็จะไปเรื่อยๆ ไม่มีจุดหมายปลายทาง ไม่มีเป้าหมายเด็ดขาด เพราะฉะนั้นแล้วจงใช้พลังข้อที่ 1 ให้พ้นคืนนี้ไป ท่านจะสมหวังนะคะ ข้อ 2 เวลาเป็นข้อจำกัดสำหรับคนอาถรรพ์กากบาทตรงกลางฝ่ามือ มันไม่สามารถเพิ่มเวลาได้ อาถรรพ์ของคนลายมือกากบาท ถ้าท่านรู้สึกสัมผัสแปลกๆ เกี่ยวกับ sixth sense ของท่าน เวลาเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน เพื่อการใช้ชีวิต ท่านจะมองข้ามสิ่งเหล่านี้ไป ทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถย้อนกลับได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว คนที่มีลายมือกากบาทข้อที่ 2 นี้สำคัญเป็นอย่างมากค่ะ คนที่จะทำอะไรต้องตัดสินใจอย่างแน่นอนแน่วแน่ ตั้งมั่น ถ้าคิดว่าสิ่งเหล่านี้มันทำแล้วไม่เกิดผล ไม่มีค่าแก่ตัวท่าน ท่านควรหยุด ไม่ว่าจะเป็นการค้าขาย การทำธุรกิจ ถ้าทำไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่ดี มันเป็นไปไม่ได้ ทำไปแล้วก็จะวนมาอยู่ที่เดิม ในเมื่อท่านมีความสัมผัสพิเศษ คุณไม่สามารถจะปรับเปลี่ยนเวลาได้มากมาย คุณจะต้องคิดให้ดีว่าทำอย่างไร คุณจะทำให้เป็นผู้ประสบความสำเร็จในจุดหมายของชีวิต ไม่ใช่ทำไปเพื่อวันๆ เพราะคนลายมือกากบาทเป็นคนที่มีสติปัญญาสูงส่ง เป็นคนดวงดี เป็นมหาเศรษฐี รับทรัพย์ รวยโชค มีสติปัญญาอยู่ตลอดเวลา สามารถพลิกชะตาชีวิต ช่วงเวลาของท่านได้ มาดูข้อที่ 3 กันค่ะ มั่นคงและกตัญญูต่อตัวเอง บิดามารดา ข้อที่ 3 นี้สำคัญมากนะคะสำหรับอาถรรพ์กากบาทตรงกลางฝ่ามือ ดวงชะตาของบุคคลท่านใด เป็นคนที่กตัญญูถึงแม้จะเจอเรื่องราวต่างๆ โดนกลั่นแกล้งบ้าง เข้ามาสารพัดยังไงท่านก็มีจิตใจที่กตัญญูไม่ใช่กระทำที่เสแสร้งมันอยู่ภายในจิตใจของท่าน สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ จะทำให้ดวงท่านกลายเป็นเศรษฐี ในเมื่อท่านกตัญญูต่อบิดามารดา แต่บางทีบิดามารดาอาจจะรู้สึกโดนเป่าหู โดนใส่ร้ายป้ายสีมาบ้าง ท่านก็ไม่สนใจใดๆทั้งสิ้น ยังไงเราก็มีความกตัญญูแต่เพียงผู้เดียว ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว มันก็จะมีตำราเขียนไว้เช่นกัน บุคคลลักษณะนี้มีแต่ว่าดวงชะตากำลังจะเปรียบถึงการกตัญญูต่อตนเอง ในเมื่อเรากตัญญูต่อบิดามารดาแล้ว เราไม่มีจิตใจที่คิดร้าย มีแต่จะให้ แต่ในเมื่อตัวเราเองก็ต้องรักตัวเองเป็นอย่างมากที่สุด ความมั่นคงจะเริ่มจากวิธีคิดในใจ ไม่สามารถทำให้ความมั่นคงทางด้านการเงินสำคัญไปมากกว่านี้ ความมั่นคงทางด้านสุขภาพ ความสัมพันธ์ หรือสิ่งต่างๆ ที่ว่ามันเป็นจุดติดกับอาถรรพ์คนลายมือกากบาท ส่วนเหล่านี้จะทำให้ท่านเจริญ รวยเป็นเศรษฐีก็ว่าได้นะคะ ความกตัญญูของตนเอง และคุณบิดามารดา มาดูข้อที่ 4 กันนะคะ ข้อที่ 4 นั้นคือการควบคุมจิตท่าน ท่านจะคิดว่าการลงทุนเป็นเศรษฐีกำเงินมันเป็นอำนาจ อาถรรพ์กากบาท ท่านมีพลังที่ฮึกเหิมอยู่แล้ว อย่าจิตตก อย่าหวั่น และอย่าหวังจังหวะดีๆ อย่ากลัวการลงทุนให้ประสบความสำเร็จ ท่านจะรวยเป็นเศรษฐีได้ทันที พลังของท่านนั้นมีอยู่แล้ว ส่วนข้อที่ 5 นั้นคือ อย่ากลัว อย่ากลัวความรวย เราจงตั้งใจในการทำงาน และอย่ากลัวความที่จะพลาดพลั้งที่จะเกิดขึ้น โดนปฏิเสธ ท่านต้องก้าวไปข้างหน้า อาถรรพ์กากบาท มันมีความกล้าอยู่ในใจอยู่แล้ว มันมีความกล้าอยู่ภายใน แล้วกล้าคิด กล้าที่จะทำ การที่จะสวดมนต์ท่องคาถา เรียนรู้กับเรื่องราวใหม่ๆ อย่าน้ำเต็มแก้ว เรื่องราวลึกลับนั้นเข้ามาเยอะแยะมากมายค่ะสำหรับคนกากบาทตรงกลางฝ่ามือ จะอาถรรพ์เป็นอย่างมาก และอย่ากลัวการรับฟัง และค่อยๆปลดค่อยปล่อยออกไป และท่านจะประสบความสำเร็จค่ะ ข้อที่ 6 เป็นทางด้านจิตใจ จิตใจของท่านนั้นต้องเด็ดเดี่ยว ห้าวหาญ กล้าคิด กระทำและมุ่งมั่น เพิ่มมูลค่าสิ่งต่างๆ เข้าไปในชะตาชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการสะสมซื้อบ้าน รถ ของมีค่า ทรัพย์สินเงินทอง วัตถุมงคลต่างๆ ที่ท่านควรจะต้องเก็บเอาไว้ ไม่ใช่มีแล้วก็ปล่อยมันออกไป อาถรรพ์กากบาทบ่งบอกได้เลยค่ะว่า ดึงดูดเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินเงินทองเข้ามา ท่านควรที่จะเก็บให้มันทำงาน และเอาจริงเอาจัง ข้อที่ 7 เงินทองนั้นมีพลังอำนาจ ควรที่จะเก็บเอาไว้กับตัวเองให้มากที่สุด เก็บเอาไว้ให้เยอะที่สุด เก็บเอาไว้ไม่จำเป็นอย่าจับจ่ายออกไป อาถรรพ์ลายมือกากบาท เสริมด้วยเงินทองได้เป็นอย่างมากนะคะ เงินทองนั้นมีพลัง ถ้าท่านเก็บให้ดีมาเสริมด้วยดวงชะตาของท่าน แน่นอนค่ะ จะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการสะสมเหรียญเก็บไว้ในกระปุก แล้วเอามาวางไว้ตามบ้าน ตามจุดต่างๆ ก็เสริมพลังให้แก่ตัวเองได้ทั้งนั้นค่ะ เท่านั้นแหละค่ะ จะเป็นเศรษฐี ร่ำรวยเป็นเศรษฐี บุญเก่า บุญกรรมเก่า จะเสริมส่ง และท่านจงตั้งจิตตั้งใจให้มั่น บุคคลท่านใดที่ช่วยท่าน ก็ช่วยไป ถือว่าเราสร้างบารมี วาสนามาหนุนนำ พลิกผันดวงชะตา ทำให้ท่านเป็นเศรษฐีชั่วค่ำคืนได้เลยค่ะ เช่นเดียวกัน ข้อที่ 9 จะอยู่กับตัวเองแล้วก็คืออำนาจบารมี หรือความกล้าภายในจิตใจของท่าน ท่านอย่าไปกลัวกับปัญหาต่างๆ ที่จะเข้ามา ท่านก็มีของดีติดตัวมาอยู่แล้ว จะกลัวอะไร ในเมื่อท่านตั้งมั่น ทำจิตใจให้เข้มแข็งตลอดเวลา ดวงชะตาของท่านต้องพลิกเป็นเศรษฐีแน่นอนค่ะ จิตใจเด็ดเดี่ยว กล้าหาญ ส่วนข้อที่ 10 เกี่ยวกับความสุข ท่านจงมีความสุขตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาถรรพ์เข้ามา เรื่องภูตผีปีศาจ เรื่องราวลี้ลับเข้ามาในชีวิต ในชะตาชีวิต หรือเรื่องราวทางด้านการเงิน การงาน ท่านจะมีความสุขอยู่ตลอด เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะก้าวผ่านพ้นไป ถึงเวลาก็จะผ่านพ้นไปด้วย อย่ามานั่งหัวเราะกับเรื่องราวเก่าๆ ของท่าน ค่ะ ครบทั้ง 10 ข้อไปแล้ว พ้นจากคืนนี้ไป ท่านรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านแน่นอนค่ะ ท่านผู้ฟังคะ พระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ ตรัสว่า เชื่อหมดก็เป็นบาป ไม่เชื่อก็เป็นบาป ท่านจึงเชื่อเกิน 50% ขึ้นไปก่อนนะคะ จากการใช้เหตุผลหลายอย่างมาประกอบรวมกัน รวมถึงถามผู้ที่มีจิตญาณภาวนามาดีแล้ว ที่เราเชื่อใจท่านว่าสิ่งที่เขาพูดมานั้นเป็นจริงหรือเป็นเท็จ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆ จัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อ คติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆ มาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆ ท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ